ประเด็นที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงเสนอ และผมเห็นด้วยที่สุด แล้วหลังจากผมเสนอความเห็นไปแล้ว เขาก็ยื่นถอนประกันผมทันที นั่นคือการให้ยื่นนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญยุบศาลรัฐธรรมนูญโดยทันที พี่น้องที่รักทั้งหลาย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งชื่อเดิมไม่มีคำว่าศาลอยู่ข้างหน้า วันนี้ศาลยุติธรรม แยกออกไป ไม่เกี่ยวข้อง แต่ผมจะพูดถึงศาลเดียวเท่านั้น ซึ่งจะเล็กกว่าศาลเพียงตานั่นคือศาลรัฐธรรมนูญ นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ โทรทัศน์ช่องวอยทีวี ไปสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2554 ในช่วงที่รอขั้วตำแหน่งประธาน ศาลรัฐธรรมนูญต่อจากนายชัดชนวร เมื่อเช้านี้ ผมไปนั่งจัดรายการชูธง ในช่วงเช้าปกติจัดกลางคืน แต่วันที่ 5 วันที่ 6 มันสังหรณ์ใจอะไรไม่รู้ขอมาจัดช่วงเช้าในช่วงรีรันด้วย ก็เอาเทปที่วสันต์พูด นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ บอกอย่างชัดเจนเขาบอกว่าถ้าเอารัฐธรรมนูญปี 40 มาแทน 50 เขาไม่เห็นด้วย เขาเห็นว่าต้องแก้ไขมาตรา 291 ให้มีสสรพูดเหมือนจรัญภักดีธนากุลเลยพี่น้องที่เรา เพราะฉะนั้นการที่คณะรัฐมนตรี การที่สส การที่สวบางส่วน การที่ภาคประชาชน ยื่นแก้ไขมาตรา 291 ก็เป็นไปตามที่นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นายจรัญภักดีธนากุลได้พูดถ้าเป็นสิ่งที่ผิดต้องเอาสองคนนั้นไปประหารชีวิตฐานเปลี่ยนแปลงการปกครอง ฐานล้มล้างการปกครองก่อน ก็นายจรัญ ขณะพูดเป็นรองประธานกรรมาธิการยกร่าง เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ขณะที่พูด เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กำลังจะขึ้นเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าคนเหล่านี้พูดเท็จ อย่าว่าแต่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลยครับเป็นได้แค่แก๊ง18มงกุฎเท่านั้น และที่สำคัญ วันนี้พยายามแสดงสปิริต ตามนายจรัญภักดีธนากุล นายสุพจน์ไข่มุก นายนุรักษ์มาประณีต และนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์จะขอถอนตัวออกจากองค์คณะ ที่ประชุม ซึ่งก็พวกเขาทั้งนั้นนั่นแหละ ก็ไม่ยอมกัน แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เรามีคำตอบในใจอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าเราจะไม่ยอมรับ คำสั่งใดที่สั่งผิดรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ ได้ใจ ทำต่างกรรมต่างวาระมามากมาย ผมได้อธิบายกับพี่น้องฟังหลายที่ว่า คำวินิจฉัยเรื่องปราสาทพระวิหาร เรื่องบันทึก ที่กับกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศ ว่าไม่เข้าข่ายเปลี่ยนแปลงอาณาเขต แต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ ไปเติมคำว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงอาณาเขต จนกลายเป็นชนวนให้เกิดสงครามนำไปสู่การวินิจฉัยของศาลโลกซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนจุดเริ่มต้นก็มาจากศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องยุบพรรคพลังประชาชน มัชฌิมาชาติไทย พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายบรรหาร นางอนงวรรณ หัวหน้าพรรคชาติไทยและมัชฌิมา พลังประชาชน ไม่ส่งคนไปแถลงปิดคดี พูดอ่อนแล้ว ร้องขอชีวิตเขาแล้ว ไม่มีความหมาย เพราะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้เขียนคำวินิจฉัยมาก่อนที่จะฟังการแถลงปิดคดี นี่เป็นการบอกของเลขานุการศาลรัฐธรรมนูญ นี่เป็นการบอกของหน้าห้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่เขาเขียนจดหมายเปิดผนึกเอาไว้ ว่าวันพรุ่งนี้จะให้ สามพรรคพลังประชาชนมัชฌิมาชาติไทย พยานตัดออกหมดให้แถลงปิดคดี แต่ตัวเองเขียนคำพิพากษาไว้เรียบร้อยแล้ว พี่น้องที่เราทั้งหลายมันเป็นเพียงแค่พิธีกรรมมันเป็นเพียงแค่ละครคุณมีคำตอบอยู่ในใจไปหมดแล้ว แล้วต่อไปเราจะทำอะไรพี่น้องที่เราทั้งหลาย ถ้าผลการตัดสิน ซึ่ง นักกฎหมายที่ไหนก็ตาม ยกเว้นนักกฎหมายที่ไม่ได้มีจิตวิญญาณประชาธิปไตย ยกเว้นนักกฎหมายที่เป็นขี้ข้าเผด็จการอำมาตย์ขาดความเป็นมนุษย์ ใครอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ก็รู้ ว่าการล้มล้างการปกครองนั้น ถ้าจะมีการกล่าวหากัน ต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุด พี่น้องที่เราทั้งหลาย ไอ้ผู้ร้องทั้งห้า ถามว่ามันรู้ไหม ตอบว่ามันรู้ มันไปยื่นอัยการสูงสุดไว้ด้วยแล้วยื่นกันเหนียวกับศาลรัฐธรรมนูญไว้ด้วย พี่น้องที่เราทั้งหลาย การยื่นสองที่ความหมายคืออะไร ถ้าอัยการสูงสุดวินิจฉัย ว่าไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง อย่างน้อย ก็ยังมีศาลรัฐธรรมนูญพร้อมจะรับทั้งห้าคำร้องทั้งที่ไม่มีอำนาจใดๆตามรัฐธรรมนูญเลย อัยการสูงสุด เขาวินิจฉัยไปแล้ว ว่าทั้งห้าคำร้อง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 ไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง จึงไม่ส่งเรื่องต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญความจริงมันจบข่าวไปแล้วพี่น้องที่เราทั้งหลายถ้าบ้านเมืองนี้ เป็นประชาธิปไตยตามปกติ แต่ความที่บ้านเมืองเรา มันยังเป็นหนึ่งประเทศสองระบบอยู่ ซากเดนเผด็จการอำมาตย์ ยังอยู่ในองค์กรทาส ภายใต้ชื่อว่าองค์กรอิสระทั้งหลาย ระบอบประชาธิปไตย เสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ได้เพียงแค่การเลือกตั้งเท่านั้น ถ้าวันนี้ เรายังยอมทนอยู่สภาพนี้ต่อไป อีก100 ปีเราก็ยังเป็นทาสเผด็จการอำมาตย์อยู่เหมือนเดิม ผมมีความคาดหวังตลอดระยะเวลาว่า ตัวเองได้มีโอกาสเดินสาย ตัวเองก็เป็นผู้ได้รับชะตากรรมคนหนึ่ง ทั้งที่ตุลาการทั้ง9คน มีมติ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม เป็นปฏิปักษ์กับผม ไม่มีสิทธิพิจารณาคดี ตัดสินนายจตุพรให้พ้นจากการเป็นผู้แทนราษฎร แต่พวกนี้ก็ขาดจริยธรรมขาดคุณธรรมในการเป็นองค์ตุลาการเมื่อตัวเองเป็นคู่ขัดแย้งก็ยังมาตัดสินอีก แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เมื่อเราแสดงความเห็นที่แตกต่าง ว่าแล้วขออนุญาตพ่นยาเหมือนเดิม ผมนี่แค่เสียงแห้ง แต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่นหัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วนะครับพี่น้องที่เรา ผมเรียนกับพี่น้องว่า ให้ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอย่างใกล้ชิดที่สุด เพราะ ท้ายที่สุด การที่ศาลรัฐธรรมนูญ โดยศาลรัฐธรรมนูญ ขอน้ำเนี่ย ได้ มีการร้องถอนประกันผมไปนั้น พวกผมก็มีการประเมิน สถานการณ์เช่นเดียวกันว่าการที่จะล็อกตัวผมเอาไว้ มีความคิดหลายอย่างพี่น้องที่เราทั้งหลาย หนึ่ง ถ้ามีการตัดสินเป็นลบ เขากลัวผมนำทัพประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้น การตัดสินใจจะคุมขังเอาไว้ เพราะเขาไม่รู้จักประชาชนเสื้อแดง วันนี้คนเสื้อแดงพร้อมจะลุกขึ้นมานำพร้อมจะลุกขึ้นมาต่อสู้ทุกคนสสพรรคเพื่อไทยพร้อมจะลุกขึ้นมาต่อสู้กันทุกคน พวกเขาคิดว่า ถ้าล็อกผมเอาไว้หนึ่งคน แล้วทุกอย่างมันจะเรียบร้อย มันไม่มีวันจะเรียบร้อยหรอกถ้าตราบใดไม่มีความยุติธรรม ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์มันจะไปเร็วมาก พี่น้องดูนะครับ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว ยังรีบ ยังจะต้องเดินหน้า ยังจะต้องมีการไต่สวนกันต่อ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร สิ่งหนึ่งที่คนเสื้อแดง พี่น้องได้แสดงให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้แลเห็นว่า เราไม่ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ เราไม่สนใจไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร หน้าศาลรัฐธรรมนูญ จึงเต็มไปด้วยกองทัพปลดแอก ไม่รู้แอกอะไร พี่น้องที่เราทั้งหลาย เต็มไปด้วยไอ้ม็อบหลากสี ผู้นำกองทัพปลดแอกอะไรที่ว่าก็เป็นหนึ่งในพวกพันธมิตร พี่น้องที่เราทั้งหลายเอาอดีตพันธมิตรมนุษย์และคอมมิวนิสต์ไปปกป้องศาลรัฐธรรมนูญบ้าที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจัดกำลังดูแล และที่สำคัญพี่น้องที่เราทั้งหลาย เหตุที่เขาเอาคนกลุ่มนี้มา ไม่ว่าไอ้กองทัพบ้าบอคอแตกเนี่ย เพราะผมดูการแต่งตัวของมันก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยสบายเต็มทีแล้วนะพี่น้องที่รัก เพราะว่าถ้าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จริง เป็นลูกน้องพันโทพยงจุลานนท์ อดีตผู้บัญชาการกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย บิดาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ พวกนี้อายุ 60 ขึ้นทั้งนั้น คำสั่ง 66/23 ผ่านมา 32 ปี ถ้าพวกนี้ออกจากป่าอายุ 30 วันนี้อายุต้อง 62 ปีไอ้นี่หน้าตาเด็กหมดเลย พี่น้องที่เราทั้งหลาย กลายเป็นว่า กองทัพปลดแอก ปกป้องศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมๆไก่ม็อบหลากผี